สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะครับ ครูชื่อครูวัชเรศ เพียสา วันนี้จะมาสอนในรายวิชาภาษาไทยเรื่องอักษรสามหมู่และการผันวรรณยุกต์นะครับ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดมาตรฐานท 4.1 เข้าใจธรรมชาติของภาษาและหลักภาษาไทยการเปลี่ยนแปลงของภาษาและพลังของภาษา ภูมิปัญญาทางภาษาและรักษาภาษาไทยนะครับ ตัวชี้วัดนะครับท 4.1 ป.3/2 เขียนสะกดและบอกความหมายของคำสาระการเรียนรู้ การผันอักษรกลางอักษรสูงและอักษรต่ำนะครับ อักษรสามหมู่นะครับหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าไตรยางศ์ เป็นการแบ่งพยัญชนะไทยทั้ง44ตัวออกเป็น3ส่วนนะครับประกอบด้วยอักษรสูงอักษรกลางและอักษรต่ำ การแบ่งหมวดอักษรนี้เพื่อประโยชน์ในการนำไปผันคำนะครับเพราะอักษรแต่ละหมู่จะมีความสามารถในการผันคำต่างกัน บางหมู่นะครับอาจจะผันคำได้ครบทั้ง5เสียงแต่บางหมู่อาจจะได้แค่3เสียงนะครับอย่าง ทบทวนความรู้เดิม อักษรกลางนะครับมี9ตัวกจดดตตบปอ ผันวรรณยุกต์ได้ครบ5เสียงนะครับสามัญเอกโทตรีจัตวา อักษรสูงนะครับ11ตัวผอฝอถอถอขอขอสอสอสอหอฉอ ผันวรรณยุกต์ได้3เสียงนะครับ รูปสามัญอักษรสูงรูปสามัญเป็นเสียงจัตวานะครับ รูปเอกเป็นเสียงเอกรูปโทเป็นเสียงโท วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอักษรต่ำนะครับและการผันวรรณยุกต์ของอักษรต่ำกัน อักษรต่ำนะครับหมายถึงวรรณยุกต์ที่ พยัญชนะนะครับหมายถึงพยัญชนะที่ยังไม่ได้ผันวรรณยุกต์ แล้วมีเสียงอยู่ในระดับต่ำ มีทั้งหมด24ตัวนะครับแบ่งเป็น2ประเภทคือ อักษรต่ำคู่นะครับแล้วก็อักษรต่ำเดี่ยวหลายคนก็สงสัยนะครับว่า ทำไมถึงเรียกอักษรต่ำคู่อักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำคู่ นะครับ หมายถึงอักษรต่ำที่มีเสียงคู่กับอักษรสูงนะก็คือเขามีคู่คู่ของเขาก็คือเสียงของอักษรสูงนะครับที่เรียนไปเมื่อคาบที่แล้วนะ มี14ตัวนะ ตัวแรกนะครับ พอพาน ตัว2พอสำเภาตัวที่3ฟอฟัน ตัวที่4ทอนางมณโฑ ตัวที่5ทอผู้เฒ่า ตัวที่6ทอทหาร ตัวที่7ทอธง8คอควาย9คอคน10คอระฆัง11ซอโซ่12หอนกฮูก13ชอช้าง 14ชอเชอนะครับ อักษรต่ำคู่นะที่เรียกว่าอักษรต่ำคู่เพราะว่าเขามีคู่ก็คือเสียงของอักษรสูงนะครับที่เรียนไปเมื่อคาบที่แล้ว อย่างเช่นเสียงคอนะครับเสียงคอคอควายคอคนคอระฆังนะครับจะมีคู่ก็คือเสียงขอ ที่เป็นเสียงจัตวานะครับเสียงคอเป็นเสียงสามัญเสียงขอเป็นเสียงจัตวาชอนะครับชอช้างชอเชอ อักษรสูงนะครับที่คู่ด้วยก็คือฉอชอชิง อักษรต่ำคู่ ซอโซ่นะครับอักษรสูงที่ คู่ด้วยก็คือ สอศาลาสอฤาษีสอเสือนะครับเสียงสอ ซอกับสอนะ อักษรต่ำคู่ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่าทอทหารทอธงนะครับอักษรสูงที่คู่ด้วยก็คือถอถุงถอฐาน อักษรต่ำคู่ พอพานพอสำเภานะครับ อักษรสูงที่คู่ด้วยก็คือผอพึ่ง อักษรต่ำคู่ฟอฟันนะครับอักษรที่คู่ด้วยก็คือ ฝอฝานะครับ อักษรต่ำคู่ฮอนฮูกนะครับอักษรสูงที่คู่ด้วยก็คือหอหีบฉะนั้นอักษรต่ำคู่ก็คือ อักษรที่มีคู่อยู่แล้วเป็นอักษรสูงนะครับเป็นเสียงสามัญของอักษรสูงซึ่งเป็นเสียงจัตวานะ หลักการท่องจำอักษรต่ำคู่นะครับ พ่อค้าฟันทอง ซื้อช้างห่อนะครับพ่อค้าฟันทอง ซื้อช้างห่อ นักเรียนที่อยู่ทางบ้านนะครับว่างๆก็ ท่องนะครับท่องจำอักษรต่ำคู่ด้วยนะครับพ่อค้าฟันทอง ซื้อช้างห่อ ครับมาต่อกันที่อักษรต่ำเดี่ยวนะครับอักษรต่ำเดี่ยวมี10ตัวนะครับตัวแรกคือ งองูตัวที่2คือยาผู้หญิงตัวที่3นอนเนน ตัวที่4นอหนู และตัวที่5มอม้านะครับตัวที่6ยอยักษ์ ตัวที่7รอเรือ ตัวที่8ลอลิง ตัวที่9วอแหวน และตัวที่10ลอจุฬานะครับ หลักการท่องจำอักษรตำเดี่ยวนะครับหลักการท่องจำคืองูใหญ่นอนอยู่ณ ริมวัดโมลีโลกนะครับงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก นักเรียนที่อยู่ทางบ้านก็เวลาว่างนะครับใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ ฝึกท่องด้วยนะครับอักษรต่ำคู่ต่ำเดี่ยว การผันวรรณยุกต์อักษรต่ำนะครับอักษรต่ำมี24ตัวนะต่ำคู่มี พอพานพอสำเภาฟอฟันทอนังวุโททอผู้เท่าทอทหารทอธง คอควายคอคนคอระฆัง ซอโซ่ฮอนฮูกชอช้างชอเชอนะครับอักษรต่ำเดี่ยวมีงองูยอผู้หญิงนอนนีน นอหนู มอม้า ยอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนลอจุฬานะครับผันวรรณยุกต์ได้3เสียงนะครับ ผันวรรณยุกต์ได้3เสียงคือรูปสามัญนะครับไม่มีรูปวรรณยุกต์กำกับเป็นเสียงสามัญ รูปเอกเป็นเสียงโท รูปโทเป็นเสียงตรีนะครับตัวอย่างนะอย่างเช่นคำว่าคานะครับรูปสามัญเสียงสามัญนะคา รูปเอกเสียงโทนะครับค่า รูปโทเสียงตรีค้า คำต่อไปนะครับนักเรียนที่อยู่ทางบ้านอ่านพร้อมกันนะครับทองท่องท้อง งอ ง้อ งอ ชำช่ำช้ำ แม่แม่แม้ ทีนี้นะครับลองมาฝึกอ่านพร้อมกันนะครับตามครูนะ ขั้นคุย เคียว คว้า ซ้ำ โซ่ซุกซนซิ่ง ซาว ซุ้ม ทุ่ม เที่ยง ท้าโท ทิ้ง น้า นิ่ง นุ่น น้ำเนียน นิ่ว เนย โอเคนะครับสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้ แต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันในคาบหน้านะครับ